คอลัมน์คนปลายซอย ความยุติธรรมที่ไม่ตาย อ่านบางตอนในสามก๊กแล้วขำ หลังศึกผาแดงที่โจโฉถูกเล่าปี่-ซุนกวน ผนึกกำลังอัดซะน่วม จนหนีหัวซุกหัวซุน เล่าปี่หลอกให้ซุนกวนไล่ล่า ตีเอาบ้านเล็กเมืองน้อยของโจโฉ ขณะเดียวกันเล่าปี่ตลบหลังเข้ายึดเกงจิ๋ว เมืองใหญ่อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ที่ซุนกวนโจโฉต่างคนต่างทิ้งกันมายาวนานไปกินหน้าตาเฉย เล่าปี่จากที่เป็นเจ้าไม่มีศาลก็กลายเป็นเจ้ามีศาล โดยมีเกงจิ๋วเป็นอาณาจักรในครองนับแต่นั้น เหตุการณ์ตรงนี้เข้าตำราตาอินตานาถูกตาอยู่เสี้ยมให้ตีกันเปียบ ลงท้ายตาอยู่ฉกเอาเมืองที่ต่างฝ่ายต่างจ้องตาเป็นมัน เอาไปกินเฉย ต่อหน้าต่อตา ที่ยกมาเล่าก็ไม่มีนัยยะอะไร เพียงเห็นระหว่างภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติช่วงนี้ จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆถูกความหวังดีแต่ประสงค์ร้าย จากใครบางคนที่เป็นบุคคลไม่ทราบฝ่ายถวายให้ หวังให้กินใจจนแตกคอแตกขั้วกัน ว่าด้วยกลเกมยุทธศาสตร์การเมืองเลือกตั้งรัฐบาลในอนาคต ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้นะ เพียงเป็นคนนอก ตามดู เห็น นึกถึงสามก๊กตอนนั้น ก็อดยกมาเปรียบเทียบสนุกสนุกไปตามประสาคนอยู่ไม่เป็นสุขไม่ได้ แต่ผมเชื่อคนอย่างพลเอกประยุทธ์และคุณอนุทิน ประสบการณ์ผจญศึกในสถานการณ์วิกฤตร่วมกันตลอด 4 ปี จะตกอยู่ภายใต้กลเกมตื้นๆแค่นี้แล้วก็ นั่นไม่ใช่ประยุทธ์อนุทินที่อยู่อย่างใหญ่ๆด้วยกันมาจนถึงวันนี้แน่ ก็ตอนวิกฤตปัญหาโควิดที่ต้องควานจักรวาลหาวัคซีน ไม่ถูกปั่นถูกเสี้ยมให้แหกอกกันยิ่งกว่านี้หรือ แต่นายกประยุทธ์และรองนายกอนุทินก็เป็นดั่งขุนเขา ร้อยมรสุมก็มิอาจเขย่าให้เขยื้อนได้ หรืออย่างเรื่องรถไฟฟ้า ท่านนายกคิดจะใช้อำนาจหักเอา ไม่เคารพในเหตุผลและกรอบอำนาจของกันและกันตามมอบหมาย ก็หักซะตั้งแต่ตอนนั้นไม่ดีกว่าหรือ จะต้องมารอให้โง่ตอนภาพยนตร์อวสานเพื่ออะไร ฉะนั้นเกมนี้ก็แค่โจทย์เลขคณิตคิดในใจของเด็กประถมสองเท่านั้น กอดอกตามครูสั่ง แค่กระดิกนิ้วนับเอา ก็ตอบได้แล้ว เลือกตั้งปี 62 มีการแตกพรรคด้วยกลเกมแตกแบงค์พัน หวัง10คอกเป็นหนึ่งฝูง ตั้งรัฐบาล แต่เพราะเหิมเกิมเหิมบังอาจจนพลาดพลั้งนั้น จึงทำให้พินพังผิดแผนไปทั้งหมด คราวนี้อีกเหมือนกัน เลือกตั้งปี 66 ไม่แตกแบงค์พันแต่ใช้แผนวัสการพราหมณ์ พระเจ้าอชาตศัตรูส่งวัสการพราหมณ์สอดแทรกเข้าไปเป็นบางช่างยุในแคว้นลิชวีที่แข็งแกร่ง อยู่กันด้วยสามัคคีมาช้านานจนเกิดระแวงกินใจกัน จากนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูก็ยกทัพเข้าตียึดเมืองลิชวีได้ง่ายดายปานล้วงมะนาวในไหพลูยาย ก็คุยเล่นๆเรื่องเด็กเล่นขายข้าวขายแกงอย่างนี้ไม่ต้องไปพูดถึงว่านายกรู้ไหมคุณอนุทินรู้ไหม หม่ำจกมกเขายังรู้เลย คุยเรื่องที่ดีต่อใจดีกว่า ผมบอกแล้วตั้งแต่1 มีนาบ้านเมืองไทยจะมีอะไรดีๆที่เข้ารูปเข้ารอย เมื่อวานท่านอัยการสูงสุดซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่คู่ควรแก่การเชื่อถือยกย่องในความเป็นข้าราชการเพื่อแผ่นดินเป็นธรรมนามว่านางสาวนารีตันทเสถียร ท่านลงนามแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีข่าวสารและเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อาจมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน5คดี มีคดีอะไรบ้างรีบดูกันเลย คดีเผาสวนงูที่ภูเก็ตซึ่งเกี่ยวพันถึงนายตู้ห่าว คดี CPK International จำกัดกับพวกบริษัทเครือเปรมชัยถูกกล่าวหารุกป่า คดีนายแทนไทยณรงค์กูลกับพวกเป็นข่าวเช้าอยู่ขณะนี้ คดี MarvinBat.com กลุ่มเครือข่ายบ่อนพนันออนไลน์นำเงินที่ได้ไปฟอกด้วยการลงทุนในธุรกิจต่างๆคดียาเสพติดเมทแอมเฟตามีน 400,000 เม็ดที่จังหวัดนนทบุรี คดีนายกำพลวิรเทพสุพรกับพวกคดีนี้เป็นคดีค้ามนุษย์วิกตอเรียซีเคร็ตเห็นกันตำตา และเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ปปง.รู้เห็น หลุดรอดการถูกฟ้องนำไปสู่การจะเปิดกิจการใหม่ทั้งเดอะลอและโคปาคาบาน่า โดยกลุ่มทุนพนันออนไลน์กลุ่มทุนจีนและกลุ่มนอมินีนายกำพล นอกจากนี้มีร่องรอยทำให้สงสัยว่านายกำพลให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐด้วยหรือไม่ จนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ทำหนังสือร้องเรียนถึงประธานกอ.เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และคดีนี้ก็เป็น1ใน5คดีที่อัยการสูงสุดสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย แต่ละคดีใครบ้างได้รับมอบหมายให้เป็นคณะตรวจสอบก็ดูกันนะครับ และจำไว้ คณะที่ 1 คดีนายกำพลกับพวกและคดีเผาสวนงูภูเก็ต คณะตรวจสอบประกอบด้วย 1. นายจุมพลพันธ์สำริดหัวหน้าคณะทำงาน 2. นายอิทธิพรแก้วทิพย์คณะทำงาน 3. นายธารามชารีจันทร์คณะทำงาน คณะที่ 2 คดี CPK International กับพวก 1. นายศักดาช่วงรังสีหัวหน้าคณะทำงาน 2. นายโชคชัยทิติกัจจธรรมคณะทำงาน 3. นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงคณะทำงาน คณะที่ 3 คดีนายแทนไทยณรงค์กูลกับพวก 1. นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริหัวหน้าคณะทำงาน 2. นายโกวิทศรีไพโรจน์คณะทำงาน 3. นายคถาสถนสุดคณะทำงาน คณะที่ 4 คดีมาวินแบท .com ประกอบด้วยนายสมเกียรติคุวะวัฒนานนท์หัวหน้าคณะทำงาน 2. นายชาติชัยเดชสุริยะคณะทำงาน 3. นายทรงพลสุวรรณพงศ์คณะทำงาน คณะที่ 5 คดียาเสพติดเมทแอมเฟตามีน 400,000 เม็ด 1. นายอำนาจเจตเจริญรักษ์หัวหน้าคณะทำงาน 2. นายนิติสุขเจริญคณะทำงาน 3. นายจิตภัทรพุ่มหิรันคณะทำงาน ครับใครจะไปคิดไปฝันว่ายุคนี้คดีอันเป็นที่สุดในชั้นคำสั่งอัยการแล้วจะได้รับการทบทวนเมื่อคำสั่งไม่ฟ้องนั้นขัดสายตาประชาชนจนเป็นข้อครหา ก็มียุคอัยการสูงสุดชื่อนางสาวนารีท่านนี้แหละ ที่ต้องบันทึกไว้ในบรรทัดสรรเสริญพนักงานในกระบวนการยุติธรรมตำแหน่งอัยการสูงสุดที่พร้อมทั้งนิติธรรมและเที่ยงธรรม เสียดายท่านจะอยู่ในตำแหน่งอัยการสูงสุดถึงเดือนกันยายน 66 นี้ ก็ได้แต่ภาวนาว่าทั้ง 5 คดีที่ตรวจสอบขอให้เสร็จทันก่อนท่านเกษียณเถิด อ้าวทั้ง 5 คณะทำงานมีอำนาจและหน้าที่อย่างใดบ้างก็ดูกัน ตรวจสอบข้อเท็จจริงและการสั่งคดีของพนักงานอัยการที่เกี่ยวข้องกับคดีกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจประชาชน อาจมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์สำนักงานอัยการสูงสุด จัดทำไทม์ไลน์ในการดำเนินคดีตั้งแต่รับสำนวนและการสั่งคดีของพนักงานอัยการที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงต่อที่ประชุมกอ.และสาธารณชน เรียกสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องมาพิจารณา เชิญพนักงานอัยการเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ข้อเท็จจริงข้อมูลหรือความเห็นประกอบการตรวจสอบ เรียกเอกสารจากหน่วยงานภายในสำนักงานอัยการสูงสุด ที่เก็บรักษาเอกสารเพื่อประกอบการพิจารณา และให้หน่วยงานดังกล่าวได้ให้ความร่วมมือจัดส่งเอกสารโดยพลัน เชิญบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ข้อเท็จจริงข้อมูลหรือความเห็นประกอบการตรวจสอบ และขอเอกสารหลักฐานจากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณา ทั้งนี้ให้หัวหน้าคณะทำงานแต่ละคณะมีอำนาจลงนามในหนังสือออก ให้หัวหน้าคณะทำงานแต่ละคณะมีอำนาจแต่งตั้งคณะทำงานเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม ให้หัวหน้าคณะทำงานแต่ละคณะมอบหมายให้บุคคลหรือคณะบุคคลดำเนินการอื่นใดเพื่อให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรืออำนวยความสะดวกในการดำเนินการตรวจสอบของคณะทำงานให้สำเร็จลุล่วง รวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสารหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการดำเนินการตรวจสอบของคณะทำงานได้ตามที่เห็นสมควรและจำเป็น รายงานผลการตรวจสอบพร้อมความเห็นและข้อเสนอแนะในประเด็นเกี่ยวกับการสั่งคดีและข้อเสนอแนะอื่นๆตามที่เห็นสมควรต่ออัยการสูงสุดเพื่อประกอบการพิจารณาสั่งการในโอกาสแรก ใจความหลักๆก็ประมาณนี้ ไม่สนุกแต่ควรรู้ไว้ ว่าเหตุนำสู่การตั้งคณะสอบสวนทบทวนคดีที่สั่งไม่ฟ้องไปแล้วเหล่านี้ตามที่อัยการสูงสุดระบุ ก็มาจากสำนักข่าวอิสราและตามหนังสือร้องเรียนคุณชูวิทย์ ก็ต้องบันทึกไว้เป็นเกียรติด้วย เอาละยิ่งยาวท่านยิ่งหาว ฉะนั้น จบแล้วไปนอนเถอะ ผมก็จะไปนอนด้วยเหมือนกัน คอลัมน์คนปลายซอย